สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับรีอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ช่อง Reeya Channel นะคะ อยู่กับสาวลาวกินแซ่บค่ะ
นี้ลี
วันนี้ก็จะมากินมาม่าเกาหลีนะคะ กับหมึกสายนะคะ ผัดไอ้น้ำพริกเกาหลีนะคะ ทุกคนรีก็จำชื่อไม่ได้มีกิมจิด้วยค่ะทุกคน
แล้วก็เนาะ
โอเคค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะลีก็มาอัดคลิปกินมาม่าเกาหลีกับหมึกสายผัดน้ำพริกเกาหลีนะคะทุกคน แต่ว่าคลิปลีนะคะ ตอนที่ลีบันทึกตอนกินนะคะ memory ลีเต็มทุกคน มันก็เลยไม่บันทึกให้ ทีนี้ลีก็กินเสร็จไปแล้วนะคะ ทุกคน ลีก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าคลิปตอนกินลีมันไม่มันไม่บันทึกให้เลยค่ะทุกคน อยู่ดีมันก็ตัดไปเลยนะคะ แต่ว่าลีตั้งใจทำคลิปนี้มากๆนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วลีก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีเนาะในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี